วิธีตอนกิ่ง เป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชวิธีหนึ่ง ที่ทำให้กิ่งพืชออกรากในขณะอยู่ติดกับต้นแม่ จากนั้นเมื่อกิ่งตอนนั้นออกรากดีแล้ว จึงตัดไปปลูกต่อ โดยต้นใหม่ที่ได้จะมีลักษณะทางสายพันธุ์เหมือนกับต้นแม่ทุกประการ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ มีดตอนกิ่ง กาบมะพร้าว ตุ้มตอน ถุงพลาสติก เชือกพลาสติก วิธีตอนกิ่งด้วยตุ้มตอน เลือกกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อน ที่ปราศจากโรคและแมลง มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 5-10 เมลลิเมตร หรือมากกว่า ยาวประมาณ 50 เซนติเมตร โดยหากเป็นกิ่งที่เจริญตั้งขึ้น จะออกรากดีกว่ากิ่งที่ทอดเอียงในแนวระนาบ หรือกิ่งที่ห้อยลงแล้วทำแผลบนกิ่งให้ชิดใต้ข้อ แซะเปลือก รวมถึงขูดเยื่อเจริญที่เป็นเมือกลื่นๆออก แล้วทาฮอร์โมนเร่งรากที่รอยควั่นด้านบน ใช้มีดผ่าตุ้มตอนให้แบะออก แล้วหุ้มบนบาดแผลของกิ่งตอน ให้ปลายตุ้มตอนอยู่ด้านล่าง มัดเชือกให้แน่นทั้งบนและล่างรอยแผล เพื่อไม่ให้โยกคลอนและติดแนบแน่นกับกิ่ง เพราะถ้ามัดไม่แน่นอาจทำให้การออกรากไม่ดีเท่าที่ควร หลังจากทำการตอนกิ่งไปแล้ว ควรหมั่นดูแลตุ้มตอนให้มีความชื้นอยู่เสมอ โดยสังเกตดูความชื้นของตุ้มตอน ถ้ายังมีฝ้าไอน้ำจับอยู่ที่ผิวของพลาสติกภายในตุ้มตอน แสดงว่าความชื้นยังมีอยู่ แต่ถ้าหากไม่มีฝ้าไอน้ำจับ จำเป็นต้องให้น้ำตุ้มตอน เพื่อเติมความชื้น จนกว่ากิ่งตอนจะออกราก หรือถ้าหากพบแมลงเข้าทำลาย ควรฉีดพ่นด้วยสารเคมี ประมาณ 2-3 สัปดาห์ จะเริ่มแตกรากใหม่ และแทงผ่านวัสดุที่หุ้มภายในออกมา จนมองเห็นด้วยตาเปล่า